ก็ได้ บ่ได้ตัวเก่านะก็ได้ นี่อะไรย่ายสิบ่สุฟังดอก
โอแกให้แม่ฟังแล้วบ่พ่อ
แม่นเว้ย
จังไดถึกแน่นอนบ่พ่องวดนี่
ท่านได้ดูรถแก่นี่คันนี้ซาเล้งคันนี้แก่งัวกินงัวอยู่แม่เอาไรงัวหน่อยออกคอกอยู่แม่
อืม
ฝันน่ะ
ลุงเตียงไปเลี้ยงงัวโคกใดบุนี่
แม่นเอาตารางเงี้ยน
นี่เลขเพิ่นเอามานี่
เอาจะไปว่าเลขผู้เพิ่นเอาเลขกัน
เพิ่นว่า
บัดลม
ค่ะ
อืม
สวัสดีแม่ติ๊กค่ะ
อืมสวัสดีจ้า
ย่านบ่มาติ
ญาติบ่มาเตื้อ
โอ้ยถ่าอยู่ว่าติแม่
<laughs> เอากะล่อๆตัวเนาะโอ้ยสอนมาแล้วสอนเอากับลูกสาม
แต่ คิดว่า มันแน่นอนแล้วล่ะ
หึ
คิดว่าแม่นแล้วล่ะ
แน่นอนเลยบอกว่า
ว่า เงินอยู่ในถุงนี่ เงินมันจะใส่ละหันมากันโจกออกมามันเงินสีเงินใบลอยตัวสีแดงก็ได้เก็บแซ่น เอาใส่กระเป๋าคือเอาเงินใบลอยเอาเสียงเลขตัวนี้ล่ะเสียงเลขซุ่มเนี่ย
มั่นใจเลยบอกพ่องวันนี้เนี่ย
แม่น ใจเพราะว่ามันมีแต่แนวใด
มีแต่แนวได้
14กับอัน5115นี่กับอันนี้ละเสียงซุ่มนี้ละ
อัน
อ
เขาให้เฮา
กับอัน
ืม
ไว้แน่
9559นี่ละคือเสียงซุ่มนี้คือ
ครับผม
อืม
ว่าติด คือว่ามั่นใจอยู่
มีแต่แนวได้เลยบอกพ่อ
แม่
โอ้ฝันดีนะพ่อเนาะ
แม่
เอามาฟังคุณแม่เด้อทีนี้
ก็จะฟังเบิ่ง
อืม
ครับ
คือ
ก็ได้
แต่ฟังเบิ่งแต่ว่าก็มั่นใจอยู่ดอก
เอ้ย
เออ
เป็นจังไดแม่ลูกยินข่าวว่าอั่นไปเอาเลขอิหยังเกาะเขาเจ้ามาเอาเลขอิหยังเกาะ
ฮะ ลุงเตียงเราไปเอาเลขกกตำสาใหญ่บ้านเฮา
ครับ
จ้า
ได้นั่นนั่นอันอยู่หันตัวนี่นี่ตัวเทิงนี่ แม่เบิกทรัพย์นั่น023เราว่าตัวนี้ละตัวโกง032นี่ตัวกับตัวรอง
ให้บ่แม่เขียนไว้นี่บ่
นี่เลขเล่านี่นี่
ไป ไปไปเอาเลขแบบไหนครับแม่
เอาอีหยังไปเอาแม่
เราเอาอีง่างไปเอาดิ
หู
เราอีง่างมาเอา บ้านเราเลยมานอนว่าซั่น
เออ
โอ้ยลาว่าซั่น อ้ายฝันว่าปิงกัดอ้ายเต็มขาเต็มมืออ้ายมือไปลูบองสิซั่นเมื่อเช้าเราก็มาดิได้ปิดบักฮงให้เราอยู่
ครับ อืม
อืม
เมื่อเช้า
ครับ
อ้ายบ่
อืม
ถ้าเอาอีหางแล้วโอ้ยอยากไปเห็นตอนเอาเด้เนาะ
อืมเฮากับตักข่อยก็บ่เห็นดอกอันแม่เบิกทรัพย์
อืม อืม
เราเว้า
โอ้บ่ได้ไปนำเพิ่นตอนพิธี
บ่ได้ไปเราเอามาเรามาเอาแล้วเราเอามาให้
อืม <coughs> เพิ่นเอาอีหางบ่
เออเราว่าเราไปหาอีหงางแต่เมียงอุดรหาให้เรา
โอ
แล้วเราเฮ็ดเอาว่าซั่น
้ คันเพิ่นเอาบัดรุ่นขอไปถ่ายตอนเพิ่นเอาในเด้อแม่
โอ้ ทำพิธีเอาจากอีงาง
ไปเอาวัดเฮากกจำสาใหญ่โอ้สามอุ่มก็บ่หุ่มเด้อ
ครับ
กกคำสาใหญ่เฮาอยู่วัด
อืม อยู่วัด
อืม
อีพ่อคือว่าเลขเข้าแล้วเพิ่นฝันจั่งใดเกาะ
เราว่าเลขเราเสี่ยง159 159บ่
อืม
19 159 195ก็พอใหญ่
59
159จ้ะ
เราเว้าอันนั้นล่ะ
เราเลยฝันดี
กับ โอ้195บัดยามนั้นที่ว่าข่อยเว้าผิดเด้อมาบอกกันลูกเด้อลูกมาหาแล้ว
195
เออ 59
กลับไปกลับมาเอาเนาะแม่เนาะ
เออ
159เหรอครับแม่
ก็เว้ากันกงๆซี่ล่ะ
ค่ะ
บ้านนี้อีหลาเขียนว่าหั่นเด้
เออนี่เด้ลงแล้วนี่
ลงไปเนี่ยอีหลาเขียนให้นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะนี่
จ้าลงแล้ว
นี่นี่อีหลาเขียนให้
ลงไว้แล้ว มั่นใจว่าสิออกบ่แม่งวะเนี่ย
ผู้พ่อมั่นใจแต่ว่าผู้แม่ก็ บ่ฝันบ่หยังดอกก็ธรรมดา
อืม
งวดหน้าเราสิมาเอากกลิ้นฟ้าหน้าเฮานี่
อืม
เราสิมาเอานี่
เอิ้นแหน่เด้อนี่เด้อเบอร์โทรเขียนใส่ไว้แล้ว สิได้มา
เป็นตลบบ่เป็นตลบดอกเนาะจังซี่ล่ะ
บ่ลบบ่ลบนี่ๆๆ
คันเฮาไปใส่อันนั้นแนวพอก็บ่เก่งโทรศัพท์มันก็ลบ
อืม
อืม
เนาะ
เออ
เอาของแม่มีกกลิ้นฟ้าด้วยเหรอครับแม่
นี่กกลิ้นฟ้าเฮาเราถามหาฮอดกกอกกกอกใหญ่เฮานี่แต่ว่าคันถาก้ตายดิล่ะกกอก
ๆนี่ โอ อืม
ครับ
เราว่าคันอ้ายถากนี่ตายตายก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งเป็นหยังล่ะเว้ากันแล้วว่างวดหน้าดิ
ครับ
เออเพิ่นสิมาเอา
เดี๋ยว คันเพิ่นมาสิได้โทรบอกโอปอเลย
โอ้
โทร
ครับผม
ดีแล้ว
เลย <laughs> อยากเห็น
มันแม่นบ่แม่
หื
สมมุติเราขอแบบนี้แม่นแม่นไหม
เอาย่ำแม่นก็แม่น
อยู่ในกระเป๋า
โอ
ตัว
้
ฝนตกอย่างเงี้ย
มา ต้นลิ้นฟ้าเนี่ยเนาะเขาว่าแม่นอยู่เนี่ยรากมันเอาตรงรากมันใช่ไหมครับเนี่ย
เออเห็นเขาว่าหลายคนอยู่
นี่นี่
เขา
นี่
เดะแม่
ว่าหลายคนอยู่ใช่ไหม
นี่นี่ต้นลิ้นฟ้าหน้ามึงมีบ่ล่ะมีอยู่อ้าย เพิ่นเป็นลูกผู้พี่
อืม
อ้ายลูกผู้พี่กับพ่อต่อทองกันนังลูกผู้พี่ก็ดีนำกัน
ครับผม
ฮักแพงกันมาแต่ใดแต่ไรพ่อแม่เพิ่นนั่น
แต่ว่าเมื่อคืนวันไหนครับที่เอาเลขอีงางใช่ไหมครับทำพิธี
บ่ได้คืนใดบ่จักแต่ว่าเราว่าอ้ายเอาอ้ายก็มาหาเพิ่นบอกว่าจั่งซี้เพิ่นมาหามื้อเช้าเมียวังสวยๆพุ่น
โอ้แต่ว่าได้ตัวเลขมาแล้ว
นี่ล่ะนี่ได้ตัวเลขมาเนี่ย
ตัวไหนแม่เลขของอีงางนี่ได้ตัวไหนครับ
นี่ นี่
023
นี่ล่ะตัวเก่งเราเขียนให้
แล้วก็ 75
สอง
ตัวกง
โอ
อืม
นั้กไอ้นักตัวนี้ได้อีหลาเราว่า
หนัก 023เหรอครับแม่
นี่ละเราว่า
แม่
ป้า
สำลี
มาแม่ได้มาแม่ฝันดีบ่หั้นนี่
เอาของก็มาบอกเมื่อเช้านี่แม่
โอ้เพิ่งมาบอกเมื่อเช้านี่บอกแม่
โอ้
มาบอกเมื่อเช้านี่แม่โอปอ
คือได้ทันด่วนแท้ซั้น
เอากะท่านด่วนเนื้อบ้านพ่อน้องต้อยบอกหุ้งให้สองหน่วยบ้านเมียบ้านผู้ป้าให้ไปเลี้ยงงัวอยากอยู่โคกใดเฮาก็บ่นำหาแล้วแม่นบ่
เนาะ
เออ
เราอยากมาเว้าคือหยัง
อืมๆ
ว่าโอ้ยอยากเห็นเด้เนาะแม่เนาะ
เว้าเราก็มักผู้หาเอาเลขดีอยู่ดิลุงก็ได้
บ้าโอ้
ยามถือก็ถืออยู่ดิ เฮาก็เว้าแต่
อันนี้เลขอีงางป่ะแม่
เลขอีหยังเว้าความเป็น
023
เลามักเอา
จริงสู่กันฟัง
โอ้เลาเฮ็ดเป็นว่าซั่นเถาะว่าแต่มีของดีให้เลา
เราเขาเอามาเรามาเอา เราไปเอา
อืม
เราว่าโอ๊ยหล่าว่าซั่น เขาเจ้าวนถามอ้ายอยู่ที่อ้ายบ่บอกเจ้าไปหาเอามาเลขตัวดังๆหาโอปอมาข้อยสิให้โอปอไปปล่อย
โอ
ผู้น้องว่านั่นน่ะ
้ ครับ เอาดังๆเลยเนาะแม่เนาะ เอาแบบแม่นๆเลยนะแม่เนาะ
อืม
กันปู่ซอยเฮาดังแท้แล้วงวดนี้เนาะ
ครับ
อืม
เอ้ย
<laughs>
แม่นบ่แม่เบิกทรัพย์เจ้าว่า
อืมแม่นค่ะ
เออ
อืม
คันดังแท้
คือมานอนอยู่นานี่เลขเข้าประจำเลยแหละ คันเวลาบ่นอนนาสิบ่ฝันบ่แม่
มานอนได้3-4 ปีแล้วแต่เราเอางัวอีแม่มาเลี้ยงนอนอยู่นี่ล่ะ
เอ้า
โอ
แต่กี้นอ้นเทิงเถียงนาบัดนี้มาต่อเทิบปีนี้ก็เลยมานอนนี่
บัดนี้ เลข เลขอีพ่อต่องวด11นี่ล่ะ
เอาก็11นำมันตัวงวดแรกกันบัดเรามานอนฝันเราตีเอาเนี่ย
เออ เนาะ
เราว่า
อืม
เนี่ย
แต่เรามัก15 กับ 41
แต่ว่าอั่น ให้ถามแม่อั่นแม่เบิกทรัพย์เพราะว่าอั่นตู้สิทธิ์เราหลายตัวติ
ค่ะ
เราปล่อยหลายบ่งวดนี้
อืม
แม่
อันนี้รวมทั้งเลขผีไอ้เลขอีงางเนาะแม่เนาะ
แล้วก็ ลูกสาวหั่นเด้ลูกสาวฝันแม่นเลาฝันจั่งใดเกาะ
เอาแม่ถือยกให้ดูหน่อยแม่
ยกหันมาเบิ่งทางพี่แหน่
ไงล่ะวางใดก็ว่าหั่น
อันลูกสาวแหมที่ว่าได้95น่ะเลาฝันจั่งใดเกาะ
แกว่าแกฝันได้
อืม แม่หันมาตรงๆเออ
เออตรงบ่
ตรงๆนี่แม่ตรง
เออๆได้แล้วเลาว่าเลาฝันได้บ่แม่
ตรงบ่ เออแล้วว่าเราฝันได้ฝันมาเข้ากันกับพ่อ
โอ้
บ่ได้เว้าใส่ทั่วไปเดะย้านคนว่าเว้าหลายก็เลยบ่เว้า
ๆ
ย้านดังเนาะ
ก็รอเบิ่งโอ๊ยมาบ่น้อมาบ่น้อมื้อนี้โอ๊ยสอนมาแล้วสอนซั่นข้อยจอบหมู่เจ้าอยู่เออ
อืม ดีใจเลย
เออคือจั่งรู้กันนี่ว่าได้
<laughs>
เออ
เลขเนาะอืม
อีหล่าไปยามปลาแหน่เด้อหาได้ไป เราไปหมกไปออว่าซั่น
เออ
เออ
ลูกสาวได้ตัวใดก็ที่ตรงกับคุณพ่อแม่
95บ่
95
เออแกว่าได้เก้า
เลามั่นใจแม่นบ่
มั่นใจอยู่
ที่ว่าซื้อตัวละ2,000ตัวนี้บ่แม่
บ่มันหลายโตมันเล่นเลขยายตะนาง
เออ
อืม
เลขบ่ จักไปหนักตัวใดยายไปหลายโต
ขอ
อืม
โอ้หลายตัวเลยบอกแม่
โอ๊ยคัน
แต่ว่าเลขที่อีเพิ่นเฮ็ดอีหง่างนี่เพิ่นเป็นพี่น้องกันบ่จ้า
อัน แม่ย่าข่อยเนาะแม่ย่า แม่ตู้เลาเนี่ยเป็นเอื้อยแม่ย่าข่อย
โอ้เลาเฮ็ดเอาเลข
ครับ
เลาเอิ้นอีพรน้าบ่าวแม่นบ่ลูกพี่ลูกน้องเขาเจ้า
เป็น จ้าๆ
ครับผม
เขาเจ้าเอาหยังก่อไปเฮ็ด
เอาอีง่างก็ยังว่าพระอีง่าง
โอ
โอ
คำว่าซั่นเดะเดี๋ยวนี้
้
้
เลาว่าเนี่ย
ได้ตัวใดก่อเลาได้
นี่ล่ะเจ้าก็ได้นี่ๆๆๆอันข่อยตัวนำพี่
นี่ นี่ๆเออ
นำโอปอพี่
023กับ75นี่บอกแม่
75ตัวล่าง
ครับผม
75ตัวล่างโอ
75คือล่าง
เราให้หนักเราขีดกากบาทไว้เราให้หนักตัวนี้ตัวนี้โกงเป๊ะนี่นี่นี่
้ ตัวใด
023
นี่
อื
อืมคงเป๊ะเลย
มตรงเป๊ะ
มาบอกมื้อเช้า
โอ้
อืม
บ้าเขาให้เฮาใครแน่เว้ยบ่ 23มาเข้าเลขเฮาเดิเนาะโอ้อัน
ครับ เข้าเลยเนาะแม่เนาะ แม่น
แม่เบิกทรัพย์เนาะ
จ้ะ
โอ้
ลูกสาวก็ได้แขนคือกัน
ลูกสาวก็ได้คือกันกับพ่อบัดนี้
อืม
ห่วย ตามฝันเราฟังแต่ว่าเราว่าซ้ำได้เงินแล้วว่าซั่น
อืมสำได้เงินแล้ว
ก็ถ้าฟังเด้อบัดออกมาเนาะ
เออเออ
บัดสิว่ากัดโอ้ยกักสิว่าจั่งใดเนาะแม่ก็บ่จักคำสิเว้า
เออได้กินลาบงัวบ่แล้วว่าแว่วๆงั้น
บัดผู้หนึ่งมาดิอันดาบดาบว่าซั่น ฝันเที่ยวเจ้าดิฝันว่าเจ้านี่ไปฆ่างัวแก้วสิ้น
เออ
โอ้ยว่าซั่น
อืม เออ
อันนางนี่ว่าพ่อใหญ่เราว่าท่านได้เลขเด้อเพิ่นเลยว่าจั่งซี้ล่ะ
เออเขาฝันเกี่ยว
ลูกสาวเพิ่นว่าเพิ่นก็มาลงเพิ่นผัวทั้งเมียบ่อนแปรพันแล้วบ่
อ่า อ๋
ครับ
มาเต็มนำอีหล่า
อ
โอ้
เพิ่นลงเบิดเป็นพันเลยบ่ตัวนี้
บ่เพิ่นเล่นเลขหลายตัวเพิ่นบ่ได้ซื้อนำเฮาเด้
อ๋อ จ้ะ
เพราะว่าพ่อใหญ่บ่ทันบ่ได้เว้าแกล้งเด้โอ้ยอีพ่อว่าทันได้ซื้อเลขดอกว่าซั่นว่า
อืม ค่ะ
อืม
โอ้ยจังได๋ก็เลขนำดาบคักๆเด้ฝันเกี่ยวคักปานนี้ว่าซั่น
ครับผมเป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
อืม
ไสยาอันเพิ่นเอิ้นดาบกันซื่อๆดอกให้เป็นไสยาตะกี้เพิ่นนั่น
นี่ก็โค้งสุดท้ายเนาะค่ะสิมีของคุณพ่อแล้วก็เลขอีหงาง
ก็สิไป
แล้วก็ ตัวเน้นคือในวงกลม023754115195เนาะ รอบแรกเพิ่นฟันได้11เนาะคุณพ่อก็ร่วมกันในนี่ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกสาวเพิ่นเนาะ ค่ะปู่อีหยังก็เพิ่นเอิ้นดอนปู่หยังก็จ้ะ
ปู่เฮานี่ปู่อั่นปู่ดำปู่หยังบ่ชื่อเลาก็ได้ อยู่นาเฮานี่ล่ะปู่อยู่มาตะปูตะปูเราผู้ใหญ่สูงๆดำๆอันยาแม่สิเฮียน
ค่ะ